สวัสดีครับ กลับมาพบกับโจ Channel Toy Clip นะครับผมคลิปนี้ก็มีตัวหัว Iron Man นะครับผมค่าย gogotoy นะครับผมมาให้ดูกันนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับผมผมก็ได้ pre-order ไปอ่าก็ประมาณสักสองอาทิตย์แล้วครับเพิ่งได้ของมาก็คืออยากได้ตัวนี้นะครับผมอ่าต้องบอกก่อนนะครับตัวที่ผม pre-order มานะครับผมจะเป็นตัว ดาเมจ นะครับผมอ่าเป็นไม่ใช่ตัวปกติ ตัวนี้จะเป็นเหมือนหน้ากากของ Iron Man ที่มีบาดแผลนะครับผมแล้วก็หน้าโทนี่สตาร์คข้างในอาจจะมีปากมีรอยช้ำเป็นเลือดหรือว่าเป็นอะไรนะครับผมเป็นตัว ดาเมจ นะครับที่เขาเรียกกันอ่าก็อยากได้ตัวนี้มาเล่นกับตัว Iron Man ที่เรามีอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในกล่องเป็นยังไงกันนะครับแล้วผมจะเอาใส่กับตัว Iron Man แล้วจะสมจริงแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม เริ่มแรกเลยนะครับกล่องของ gogotoy นะครับผมก็มาเหมือนเดิมเลยนะครับอ่า ทุกคนอ่าที่เล่นอ่าสะสมโมเดลก็น่าจะรู้นะครับผมก็จะมาแบบนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาเปิดดูกล่องด้านในกันนะครับผม เปิดกล่องออกมาก็เป็นเหมือนเดิมเลยนะครับผม อ่า นี่นะครับผมมีโฟมรองทั้งสองชั้นนะครับผม อ่ามีโฟมรองนะครับผม นี่นะครับตัวหัวก็จะใส่ถุงมาอย่างนี้นะครับผม เปิดออกมานะครับผมต้องบอกว่าราคาเนี่ย อ่าหัวเล็กก็จริงนะครับแต่ราคาไม่เล็กเลยนะครับผมต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมขอเก็บของให้เรียบร้อยแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผมตัวหัวก็จะทำมาเป็นอย่างนี้เลยครับผมนะเดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะครับ นี่นะครับเป็นตัวเขาเรียกว่าหัว gogotoy นะครับโทนี่สตาร์ค ดาเมจ นะครับจะเป็นแบบนี้เลย นะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับตัวสี สีตัวนี้จะออกมาสีแดงสดอยู่นะครับผมแต่ตัวตัวปกติที่ผมมีอยู่นะครับผมตัวปกติจะเป็นสีแดงช้ำๆมืดๆนิดนึงแต่ตัวนี้สว่างกว่าอยู่เยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับของหน้ากากนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่นะครับหน้ากากของโทนี่สตาร์คเขาเปิดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ให้ดูกัน นะครับผม จะมีรอยบาดแผลถ้ามองมองเข้าไปข้างในจะมีอ่าเขาก็ทำมาไม่ไม่ไม่คมไม่ลึกเท่าไหร่นะครับก็จะมีความเป็นบาดแผลของโทนี่สตาร์คอยู่ในหน้ากากนะครับ อืมนี่แต่หน้าเนี่ยได้เลยนะครับผม สวยนะครับ สมจริงสมราคานะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาตัวหัวไอรอนแมนตัวนี้นะครับผมมาใส่กับตัวไอรอนแมนให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเตรียมของสักครู่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่นะครับผมหัว gogotoy ตัว ดาเมจ ของเราก็พร้อมนะครับ ตัวหุ่นนะครับ จะเป็นตัวไอรอนแมนของงาน ZDToys นะครับ อ่า Mark สี่นะครับผม ตัวนี้ผมก็ได้ทำ ดาเมจ ไว้แล้วแหละ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ มันอาจจะไม่ได้สวยงามนะครับผมนะ อันนี้ทำเองนะครับ อ่า เป็นตัว ดาเมจ ที่เราทำขึ้นมาเองนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดหัวตัวนี้ออกนะครับผม แล้วก็ใส่หัว ดาเมจ ที่เป็นหน้ากากของโทนี่สตาร์คของมันจะได้สมจริงเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาถอดหัวกันเลยนะครับ ถอดหัวเราก็ใช้อ่าแบบเดิมนะครับ จับตัวให้แน่นๆนะครับ ตัวของตัว Iron Man ZDToys ก็ขยับนิดนึงนะ ขยับให้มันแบบ ให้มันมีช่องว่างที่มันเกิด แล้วก็ดึงให้มัน เกิดดันออกมานะครับผม อ่า มาได้นี่ ออกมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ตัว หัวตัวที่ผมทำ ดาเมจ นะครับ อันนี้เป็นหัวที่เปิดหน้ากากไม่ได้นะ ที่มากับตัวงานของ ZDToys เลยนะครับผม อันนี้ผมทำเอง อ่า ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เราไม่ได้เอาไป อ่า ขายหรือว่าไปอะไรที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่หัวตัว gogotoy กันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาหัว ของ gogotoy ใส่เข้าไปให้ดูนะครับ ว่ามันจะสวยสมจริงใช้ได้แค่ไหนกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนจะใส่ผมขอถอดหน้ากากตัวนี้ออกไว้ก่อนนะครับ เพื่อ จะได้ไม่เป็นอุปสรรคในการใส่นะครับ ใส่ก็เหมือนเดิมนะครับ งาน gogotoy ก็จะ มี อ่า ตรงนี้ครับ เพื่อใส่จอยตัวนี้อยู่นะครับผม เดี๋ยวเราก็ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ ในการใส่หัว อ่า เรียบร้อย ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ตัวหุ่นก็มีความเป็น ดาเมจ อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับผม อ่า ชุดเกราะนี่โดนรอยยิงโดนรอยถลอกนะครับผม ถือว่าโอเค แล้วก็หน้าของโทนี่สตาร์คนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะครับ หน้าของโทนี่ก็จะมีรอยบาดแผลช้ำๆ มันอาจจะมองเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเค อ่า ตรงที่ปากนะครับผมจะมีรอยเลือดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อ่า นี่ ถ้าจะมองอย่างนี้จะเห็นชัดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ นี่นะครับ หน้าของโทนี่ก็จะมีรอยเลือดนะครับ อ่า อยู่ที่ปากแล้วก็แก้มนะครับผม แล้วก็ตรงหัวด้านบน มุมนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ถือว่าสวยโอเคใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครสนใจก็หามาเล่นนะครับได้นะครับ ก็มีทั้ง pre-order แล้วก็เป็นมือหนึ่งมือสองนะครับสำหรับหัว gogotoy นะครับพอใส่หน้ากากเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวหน้ากากเข้าไปให้ดู นี่ อ่าถือว่าเข้ากันเลยนะครับ กับตัวหุ่นแล้วก็ตัวหน้ากากนะครับ ถือว่าโอเคมากเลยนะครับสำหรับอ่าคลิปนี้นะครับโจ Channel ทคลิปก็มาอ่าเอาตัวหัว gogotoy ที่ตามหากัน แล้วก็มีราคานิดนึงนะครับ มาให้ดูกันแล้วก็มาใส่กับตัว Iron Man Mark สี่ นะครับผมอ่าที่โจ Channel ทอยคลิปทำตัว ดาเมจ ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ก็ออกมาเป็นอ่าให้ดูกันประมาณนี้เลย สีสวยสดใส งดงามมากเลยนะครับผมต้องบอกว่าคุ้มนะครับ ถ้าซื้อมาใส่แล้วก็ เหมือนไอรอนแมนที่ผ่านศึกมาเยอะมากเลยนะครับผม อ่า สำหรับใครที่ติดตามช่องโจ Channel ทอยคลิปอยู่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีตัวไหนออกมาใหม่ๆนะครับโจ Channel ทอยคลิปถ้ามีของใหม่ๆอ่าโมเดลใหม่ๆ ก็จะมาทำคลิปให้ดูเหมือนเดิมนะครับผมยังไงวันนี้ผิดพลาดประการใดโจ Channel ทอยคลิปก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมคลิปต่อไปจะทำตัวไหนก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับผมวันนี้โจ Channel ทอยคลิปสวัสดีครับ